เพียงแต่ว่ามื้อนี้มาเปยวาจาให้คิดนำดอกคำเว้า อ้ายก็เลยได้เหงาแสนซ้ำคิดนำคะนิ่งต่อ เฮ็ดให้หมอเงียงคอยน้ำตากันแม่นบ่ไหวได้เพลงนี้ก็ได้ ลา คำแพง เดี๋ยวเบิ่งอีหลาในโปรไฟล์ TikTok Facebook YouTube ไล เดี๋ยวเบิ่งหน้าอีหลาคือจังนางฟ้าเนาะแต่ว่าใจอีหลาคือจังนางม่านแท้ จังใดมาค่อยประหารดวงใจให้อ้ายเน่าน่วมดอกทางเนื้อ ไก่เป็นเสือเบิดสิ้นเชิงชายไล่บ่จงลาเอ้ยเคยทะนงแก่กาเข้านี่ผัดบ่ไหว อีหลา เจ็บพอปานใจสิแตกมังบัดอีหลามาห่างอายหนี้ อยากสิไปนอนเกียกปัทภีฮ้อนห้นให้มันอุลาฮ้อน นอนก็นอนบ่ได้น้ำตามันไหลเปียกบอนเนาะนางเนาะ ตั้งแต่กินกะสิสองมือซ้อนปากอาแม่นก็บ่ไหวนี่ล่ะ ไปซะเด้อล่ะเด้อ
ทนอ้ายบ่ไหว แม่นบ่จึงขอ